ไปไป
เดี๋ยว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 มันมาหามันมาหาเอง
รอออกไปนะรอออกไปนะ เสร็จแล้วหนี
มันไปไหนแล้วอ่ะมันไปไหนแล้วอ่ะ
มันมาหากู มาดิเอ้ยนี่ก็มาดิครับ คิดว่าเก่งเจ๋งเหรอ ใช้ชีวิตแบบปูยังใช้ได้มาแล้วดิ
เดี๋ยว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 
ว่าไง เอ้ยอยู่แถว
ไปก่อนเดี๋ยว
จิ้มมันจิ้มมันจิ้มมัน
มันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ๊ยเออเออเออช่วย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 
หนักมาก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  โอ้ย
จะมาหนี
โอ้ย
จะมารอไว้
โอ้ยนี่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 
มันต้องตายมันต้องตายมันไม่รอดแน่มันไม่รอดแน่
มันไม่รอดแน่มันไม่รอดแน่
หมู มันไม่รอดแน่หมู
เจียวจะตายจะตายจริงจะตายจริงไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
จะมาหนีเลย
บ๊ายบาย
จะมาหนีเลย
บ๊ายบาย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 
วิ่งตามอยู่วิ่งตามมันอยู่วิ่งตามมันอยู่
บ๊ายบาย
วิ่งตามมันอยู่
บ๊ายบาย
เจ๊แมวทำไมมันไม่สนใจกูมันไม่สนใจกูเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจ๊แมวเจ๊แมวอย่าหันกลับมาเจ๊แมวไม่นะไม่นะ ไม่นะ
ไม่
เก็บศพเก็บกู
ตาย
เออโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลามหลามอีกแล้ว หลาม หลาม
เดี๋ยวมันขึ้นมา มันขึ้นมาไอ้นี่บนเรือ
เอ้า เอามึงตายยังเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้าระวังไม่ได้อ่ะ มึงลุกขึ้นยังเนี่ย
ยัง
วางไงอ่ะ
เดินเดินออกก่อนอ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เดินออกจากแถวนั้นเลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
เจเมลเมื่อกี้ตอนกูอุ้มมึงอะหมูมันวิ่งไล่ตูด
ใช่ใช่
มึงเห็นนะ
เห็นอยู่เห็น
มึงหันไปข้างหลังใช่ไหม
ว่ามันเห็นแบบเห็นตีนเพื่อนอะ ที่แบกเราอยู่อะ สับตีนแตก
โคตรแปลกเอ้ยลอง กำลังกันใช้ชีวิตแบบปู
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เหนื่อยจริง